พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกลั่นไก่พี่น้อง หรือว่าไก่ใต้น้ำพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน มันไก่ใต้น้ำ น้ำอยู่ข้างบนพี่น้อง อันนี้กำลังฮ้อน อันนี้น้ำสองเด้ น้ำอยู่ข้างบน แต่ไก่อยู่นี่พี่น้อง หม้อดีดี หม้อคือว่าหม้อแบบว่าปิดได้เลยอะ บ่ให้อายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง อันนี้สองน้ำ ข้อยก็เอาแล้วสองน้ำ เพราะว่าไก่มันเป็นไก่ มันบ่แม่นไก่เหนียวเนาะ เป็นไก่ธรรมดาพี่น้อง แล้วไก่ย่าง ไก่ย่าง บ่แม่นไก่นอน <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง มาดูกันเลย สุกแล้ว สุกแล้ว สองน้ำได้เลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง น้ำอยู่ข้างบนบ่ได้ใส่น้ำเลยเด้ แต่น้ำไก่ออกเอง น้ำไก่ออกบักหลายเลย แต่แซ่บบ่ เดี๋ยวเอาช้อนมาคนให้ดู อายทวนๆ พี่น้อง อายทวนๆ คิดว่าสุกนะ สองน้ำ กลั่นไก่หรือไก่ใต้น้ำ สูตรข่อย แต่งวดนี้ข่อยเฮ็ดตอนใหญ่ๆ เด้ เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นพาเฮ็ดตอนใหญ่ <laughs> ข่อยก็เลยลองเฮ็ดตอนใหญ่ แต่แซ่บบ่พี่น้อง เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะ ตะไคร้ ใบมะกรูด บ่ต้องใส่หยังหลาย เพราะว่าไก่มันสิหวานสินัวอยู่แล้ว กะตะไคร้ ใบมะกรูด ข่อยใส่หอมพร้อม เกลือ พริกไทย จบ ดูลักษณะ บัดนี้ผัก เฮาสิซอยหอมใส่ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเครื่องมันนัวแล้ว เบิ่งตอน วันนี้ทำตอนใหญ่เด้อ <laughs> ผู้ลางคนเจ้าเห็นข่อยบ่ <laughs> ก็เอาสูตรเจ้ามาใส่แหละ <laughs> เอาตอนบักใหญ่ แต่ว่าก็เป็นตาแซ่บนี่พี่น้อง สุกแล้ว อันนี้ข่อยมีไตพร้อม ซื้อไตมาใส่ต่างหาก เห็นบ่ อยากบ่ อยากบ่ พี่แนนอยากไหมจ๊ะ ไก่ใต้น้ำ ถ้าอยากสั่งมานะ เมนูนี้เราจัดให้ค่ะพี่ บ่ได้เฮ็ดให้แต่โดนแล้ว อันนี้คุณสาแล้วมักมักนี่ เพราะมันนัว เดี๋ยวซิมก่อนพี่น้อง ซิมความนัวก่อน ปาด มานัวปะนี่ แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว สุกแล้ว ปิดไฟได้ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันบัดนี้ นี่พี่น้อง มาดูกันเลย สุกแล้ว สุกแล้ว สองน้ำได้เลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง น้ำอยู่ข้างบนบ่ได้ใส่น้ำเลยเด้ แต่น้ำไก่ออกเอง น้ำไก่ออกบักหลายเลย แต่แซ่บบ่ เดี๋ยวเอาช้อนมาคนให้ดู อายทวนทวนพี่น้องอายทวนทวน คิดว่าสุกนะสองน้ำ กลั่นไก่หรือไก่ใต้น้ำ สูตรข่อย แต่งวดนี้ข่อยเฮ็ดตอนใหญ่ๆเด้เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นพาเฮ็ดตอนใหญ่ <laughs> ข่อยก็เลยลองเฮ็ดตอนใหญ่แต่แซ่บบ่พี่น้อง เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะตะไคร้ใบมะกรูด บ่ต้องใส่หยังหลายเพราะว่าไก่มันสิหวานสินัวอยู่แล้ว กาตะไคร้ใบมะกรูดข่อยใส่หอมพร้อม เกลือพริกไทยจบ ดูลักษณะ บัดนี้ผักเขาสิซอยหอมใส่ก็ได้พี่น้องแต่ว่าเครื่องมันนัวแล้วเบิ่งตอน วันนี้ทำตอนใหญ่เด้อ <laughs> ผู้ลางคนเจ้าเห็นข่อยบ่ <laughs> ก็เอาสูตรเจ้ามาใส่แหละ <laughs> เอาตอนบักใหญ่ แต่ว่าก็เป็นแต่แซ่บนี่พี่น้องสุกแล้ว อันนี้ข่อยมีไตพร้อม ซื้อไตมาใส่ต่างหากเห็นบ่ อยากบ่อยากบ่ พี่แนนอยากไหมจ้าไก่ใต้น้ำถ้าอยากสั่งมานะเมนูนี้เราจัดให้ค่ะพี่บ่ได้เฮ็ดให้แต่โดนแล้ว อันนี้คุณสาแล้วมากมักนี่ เพราะมันนัว เดี๋ยวซิมก่อนพี่น้องซิมความนัวก่อน ปาดมานัวปะนี่ แซ่บแล้วค่ะแซ่บแล้วสุกแล้ว ปิดไฟได้ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้